0.05 0.05 ออกตอนนี้ก็ได้นะไม่ต้องการันตีก็ได้ออกตอนนี้ก็เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแล้วออกจริงเดี๋ยวทักไปถามเพื่อนก่อนว่าตัวนี้ดีไหม
I have just begun. Ain't no mercy.
และนี่นะครับคือตัวละครใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมานะฮะคางุระนะครับน่าจะเป็นสายกายภาพเล่นกับพวกทีม speed อะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีนะและยังมีตู้นี้ด้วยครับตู้พิเศษนะครับตู้ O7K หรือว่าอดีต 7K นั่นเองนะครับสุ่มครั้งแรกของเรานะครับกับน้องคางุระนะฮะตั๋วฟรี60ไป3 2 1งามๆที
ขอให้โชคดีนะ
ถือว่าพี่ขอนะขอว่าโชคดี น้องคางุระมา ไม่เร่งนะฮะไม่เร่งกดนะรอชมภาพอันสวยงามของ น้องคางุระ เปี้ยงเข้าไปโอ้โหตัวเดียวเหงาจัด โอ้โหซ
เธีอเองก็จะกลายเป็นหนึ่งในผู้ล่วงลับ
เวีย กลิ่นมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นคืออย่าเทาเฮ้ยมีเสียง โอ้โหไอ้เหี้ย เสียงแบบนี้ มา โอ้ทำไมมันออกแค่ตัวเดียวเองวะ ตัวอะไรวะอ๋อไอแมว อ๋อไม่ใช่ ทุกคนพร้อมใจกันภาวนา อุ้ยอันนี้ออกสองเปี้ยงเข้าไป โอ้โหตัวเดิมซาร่ากับ ไอ้เหี้ยหัวล้านอย่างนี้ชัดมาก C2 อย่าว่า C2 เลยตัวแรกก่อนตอนเนี้ยตัวแรกมาก่อน เฮ้ยอันนี้ โอ้โห โอ้โห ทำไมมึงบ่อยยังอ่ะ โอ้โหซาร่าเสร็จเทาต่อเลยกูเครียดต่อจากนี้คือของจริงอะนะต่อจากนี้คือใช้เพชรละ โอ้โห อึ๊บ โอ้แคตตี้เจนปะและนี่คือ โอ้โหเฮีย ไม่ได้เลยโครีเข็มปีอ่ะ มีเสียงตริงเนี่ยมีเสียงตริง อุ้ยเยอะเยอะเยอะถือว่าเยอะมากตริงหนึ่ง
มันจบแล้ว
โอ้โหมันจบแล้วเงินในบัญชีกูจบแล้วมา อันนี้อะไรวะอันนี้น่าจะเฮเวนเนีย
จงรับโทษ จากสวรรค์
โอ้โหเป็นไงโคตรเซียนนะไอ้เชี่ยโคตรเซียนกูเล่นเกมมึงหนักขนาดนี้มึงยังไม่ให้สิ่งดีกับกูอีกและนี่คืออันนี้ลูซี่
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
เป็นไงเล่นเกมมึงเข้าเส้นขนาดนี้มึงไม่ให้อะไรดีๆกับกูเลยเฮ้ยรอบนี้มา3ตัว2 2ปึ๊บโอ้โหชัดเลยตัวเดิม โอ้โหเจน
ดันตกเป็นเป้าหมายของฉัน
มึงมาทั้งคู่เลยนินจา 2ตัวต่อไปจะเป็นการันตีแล้วนะ
ก็ซวยไปแล้ว
เสียงมันแบบชัดมากเลยว่าตัวพิเศษ แสงมึงไม่ต้องเยอะหรอกการันตีไอ้เหี้ย มา โอ้โห เยอะอยู่ มีให้ลุ้น ตัวแรกปึ๊บ
ในพูดใหม่สิ ว่าใครเป็นเด็กนะ
เซล่า อึ๊บ
หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
ยูริ และ
พวกท่าน
อสุรา
อ่อนแอเกินไป
และ ผมจะฟังเสียง
ปีศาจตัวสุดท้ายที่เหลือปีศาจตัวสุดท้ายที่เหลือจะเป็นเครื่องสังเวยแก่ดาบโอโรจิเล่มนี้
มาแล้วลูกจ๋า ตัวแรกมาแล้วลูก จ๋า
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยเมื่ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
วู้ มาถึงแล้ว
คราวนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ตัวแรกมาแล้วเว้ย100 โลออกตัวเดียว my god เปี้ยงเข้าไป โอ้โห
จงรับโทษจากสวรรค์
เฮเวนเนียอีกแล้วไม่ได้กลิ่นของคางงูระเลยว่ะผมขออีกสักตัวหนึ่งไป C1 ไปอ่ะ C1 พอแล้วไม่โลภละตอนแรกหวัง C2 ตริงตริง อุ้ยเยอะเว้ยเยอะเว้ย
Okay.
ผมแบบนี้ไอ้นักสู้อ่ะจำชื่อแม่งไม่ได้ละ
ไว้เก่งกว่านี้ค่อยกลับมาใหม่
จินปะเออจิน C6 คางงูระบัฟโหดนะพี่ไม่สนเนาะโอ้โห กูหมดตัวเลยอ่ะ C6 อ่ะฮึบโอ้โห หัวอย่างงี้ไซตามะยูริ
หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
ทำไมมันสุ่มธรรมดามันไม่เคยมีแสงให้กูเลยวะ เฮ้ยอะไรอ่ะกูรู้เลยตัวอะไรฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นไหม กูจำได้แม้กระทั่งประโยคมึงแล้วเนี่ย กินอย่างนี้ ตริง เฮ้ยทำไมเหมือนมีแสงวะ
จงรับโทษจากสวรรค์
เฮ้ยทำไมมันออกบ่อยจังอ่ะไอเฮเวนเนียเนี่ย อึ๊บ โอ้โหตัวเดียวกูท่อเลย
แค่นี้พังแล้วเหรอเมียว
โหอันนี้ถือว่าเกลือมากเลยนะเนี่ยทุกคน
ขอให้ฝันเป็นจริง
100,000 เพชรสุดท้ายผมขอให้ฝันเป็นจริง เฮ้ย3ใบ เป๊ะนั่นไงและตัวแรกคือ พิงเยียน
กล้าลองดีกับข้างั้นเหรอ
และตัวที่สองคือยูริ
หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
และตัวสุดท้ายคือ โอ้โหพระเอกกูมาแล้ว
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
กรีดมันออกมาเอาล่ะได้เวลาที่รอคอยแล้ว O7K 0.05 0.05 ก่อนหน้านี้กูเกลือมากเพราะฉะนั้นตู้นี้ขอ ไอ้ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
ทำไมมันแดงหมดเลยอะสโมกี้ โอ้หลอกให้ดีใจ10ใบแรกแห้ง เรืองแสงหน่อยดิไอ้เหี้ย อึ๊บ ราอูน โอ้ยมีควันให้หน่อย มีควันให้ที
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรม
คารอน มีอาการใจสั่นขอเถอะนะ อีก2ครั้งเองอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย กูรู้ว่ามึงไม่อยากเป็นแค่อดีตหรอก เกิดขึ้นจริงให้กูที มันไม่ใช่อดีตครับน้องๆมันไม่ใช่อดีตครับน้องๆผมจะทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา
พวกท่านอ่อนแอเกินไป
พวกมึงอะกระจอกเกินไป และ
ชื่อของฉัน ชื่อของฉัน ชื่อของฉันคือทากะคือทากะ
ไอ้เหี้ยทากะ
ย่อมต้องชดใช้ รู้สึกถึงความห่างฉันไหมล่ะ
โห กูไม่ได้ลุ้นเลยขนาดกูแบบปิดตา ชื่อของฉันคือทากะ มาทำไมอ่ะโอ้โหเหี้ย โคตรไร้สาระเลยอ่ะ แล้วมึงอะไรอ่ะมึงมาจากไหนเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ เลยทากะมึงอะไรของมึงบ้าปะ เรทมึงเท่าไหร่เนี่ยทากะ 0.03 ไอ้เหี้ยนี่ 0.05 ไอ้สัตว์มึงบ้าปะเนี่ยไปกันต่อ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
เรื่องดีๆ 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 หมดแล้ว หมดแล้วเรื่องดีๆ
จงรับโทษ
โอ้ยมันเนี่ย3 ดาวแล้ว
ได้บทเรียนแล้วหรือยังล่ะ
ไปซ้อมมาใหม่นะเจ้าหนูน้อย
มาทั้งคู่เลย โอ้โหท้อ
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ห้าคนนี้คือจูพีไงล่ะคะ หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
ทุกคนมันหมดแล้วอะ และคนจริงอย่างผมนะฮะต้องไปสุดนะตอนนี้ผมก็ได้เติมแพ็ค O7K ไปอีก4แพ็คนะครับก็ได้ตั๋วมาอีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียวนะ เรามาขนาดนี้แล้วนะครับยังไงก็ต้องมีสักตัว เราก็ต้องได้การันตีแน่ๆ1ตัวนะ3 2 1อึ๊บ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ดึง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  มาปะ ผมไม่ค่อยชอบกด skip นะครับเพราะว่า มันได้ลุ้นดี <laughs> นะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแสงเลย ไม่ได้อะไรเลย ไม่เป็นไรครับเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันการันตีอยู่แล้วนะ ถ้าดวงไม่ได้ดีจริงๆนะฮะยังไงก็การันตีนะฮะ O7K เนี่ย จุกจัดๆนี่จุกอีกแล้วครับกากแดกอะ ออกตอนนี้ก็ได้นะไม่ต้องการันตีก็ได้ออกตอนนี้ก็เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแล้วออกจริง ออกตอนกำลังจะการันตีเหรอ
ดันตกเป็นเป้าหมายของฉัน
เชี่ย
ก็ซวยไปนะ
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ตื่นเต้นเลยครับเรามาดูกันฮะ
ไปซ้อมมาใหม่นะเจ้าหนูน้อย
จะได้ไหม
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
อย่าหลุดเลทนะอุ้ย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 ว้าวว้าว
ฉันคือผู้แทนสู่สวรรค์ฉันคือผู้แท แทนสูงสวรรค์จะคอยคุ้มครองพวกท่าน
ใช่ไหม ลิน <laughs> ลิน ไอเชี่ย เห็นเสียงเป็นผู้หญิงกูนึกว่าหนึ่งใน
เทวทันจากสวรรค์จงสถิตที่ต่อหน้าฉัน
O7K กูจะได้หน่องลินมาแล้วฮะ
ต้องคุกเข่าด้วยนะคะ
โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่รอบต่อไปนะฮะการันตีได้แน่ๆแล้วหนึ่งตัว ไพรก็ได้นะครับไพรก็ได้หรือว่าแม่ชีก็ได้ ได้หมดเลยอ่ะจริงๆแต่ไพรอาจจะดีกว่าไปลุย เสียงนี่ตรึงตึงตรึงตรึงถ้าเสียงมาตรึงตรึงตรึงเนี่ยนะมันคือได้แน่ๆตัวแรหนึ่งตัว อันนี้คือการันตีนะฮะไม่ต้องตกใจ ฮึบ ฮึบ
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อ่านหนังสือหน่อยนะ
อะไร
ตั้งใจเรียนด้วยก็ดี
นะ ผมชอบแบบเปิดหนึ่งไปก่อนนะ
ผิวของข้าแข็งแกร่งดังเหล็ก
ทั้งๆที่แบบรู้อยู่แล้วว่าแม่งไม่ได้แน่
ได้บทเรียนแล้วหรือยังล่ะ
พวกท่านอ่อนแอเกินไป
แต่ อันนี้แหละ ขอดูขอบหน่อย อ๋อขอบมันจะเป็นม่วงๆเว้ยชัดเลยว่า ไพรครับผม
จงเงยหน้าอย่างเต็มภาคภูมิ
จงเงยหน้าอย่างเต็ม
แห่งเปลวเพลิงจะอยู่กับ
ภาคภูมิฮะธงแห่งเปลวเพลิงจะอยู่กับเจ้า
ฮะ ฮะ จงกลายเป็นเท่าธุลีข้าขอประกาศชัยชนะ
เดี๋ยวทักไปถามเพื่อนก่อนว่าตัวนี้ดีไหม แคปจอไปถามเพื่อนกันแต่เหลืออีก80ใบนะครับเอาเลยไหมเราใจ
ขอให้โชคดีนะ
โชคดีนะเผื่อหลุดเลทไงไอ้แม่เผื่อหลุดเลทผู้ผิดเผื่อแบบว่า เผื่อแบบดวงดีออกลุ้ง โดยที่ไม่ต้องการันตี ไม่น่ามีอะไรเนาะกดเลยแล้วกัน ยังคงเงียบ ยังคงเงียบ เศร้าขอตรึงทีหนึ่งตรึง อันนี้ก็ไม่มีครับมันจะมีเสียงบอกนิดนึงนะฮะว่ารอบนี้เนี่ยได้หรือเปล่านะฮะได้แบบตัวแบบ ลุงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันเนี้ยแม่งไม่มีเหี้ยเลยตรึงหน่อยตรึงโอ้โหเริ่มเกลือละ ได้ลินมาตัวหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็เกลือเลย ไปยังเข้าไปให้ทีนึง คือไอ้ตัว O7K เนี่ยมันหาซื้อไม่ได้นะเว้ยต้องแบบกิจกรรมของมันเท่านั้นนะเนี่ย ปึ๊บ ไม่มาเลย ลีโอนี่เอาไว้ใช้ได้นะครับโอ้โหออกเยอะเลย อึ๊บ ยัง10ตัวท้ายของผม อึ๊บ แห้งจัดเหลืออีก 20 ครั้งจะการันตีนะครับ และนี่นะครับคือ arena ของผมนะฮะแต้ม arena ของผมตอนนี้อยู่ที่ 5,175 นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียวนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูทีมของผมกันเลยดีกว่าครับ นี่ฮะทีมของผมหลังจากที่ทำการปั้นมาแล้วนะฮะสองตัวไม่ว่าจะเป็นคางุระนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านของน้องไพนะครับ ตอนนี้ก็บวก 5 แล้วนะฮะน้องไพนี่ผม up skill ด้วยนะ3 skill นะครับ อย่างเฟี้ยวเลยนะฮะทีมนี้ก็จะเป็นทีม speed นิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ 217 นะ แต่จริงๆ speed ควรจะต้องเยอะกว่านี้อีกนะ เพื่อที่จะให้เจ้าคางุระหรือน้องไพเนี่ยได้เปิดก่อนนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีตัว item ที่เป็น speed มากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับแต้ม arena 5,000 กว่า กิวคังแหลมของเราจงเจริญ เปิดด้วยแทโอก่อนเลยฮะ แทโอผมยืนหลังนะ และเขาตามมาด้วยยอนฮี skill ค่อนข้างแรงนะครับ
มอดไหม
ได้เวลาแล้วฮะ
ล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
ติดแข็งปะ ติดแข็งครับผม
ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
skill ของคางุระนี่
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
มีโอกาสติดแข็งด้วยนะโคตรดีเลย ตามน้องไพแล้วครับ
เปลวไฟเอ๋ย
น้องไพผม skill ไป ยังไม่ค่อยเจ็บปวดเท่าไหร่นะเพราะว่าไพแค่C0นะครับตัวของไพนี่ดีมากเลยนะฮะตายแล้วเกิดใหม่ได้นะครับก็คือยืนได้สักพักใหญ่ๆเลยอ่ะ และเล็ง turn ไปดอกนี้แทโอเหลือตัวเดียวครับผม 1-4 พายุทมินเอ๋ยโอ้โหไม่เจ็บครับผม น้องไพผมนี่มีติดไอ้นี่ด้วยนะเขาเรียกอะไรนะ execute นะครับก็คือมีโอกาสที่จะตายทันทีนะครับและไพเนี่ยมีล้าง buff ด้วยนะฮะทำให้แทโอเนี่ยอมตะก็ easy game อ่ะใครอยากงัดก็มาได้หมดอ่ะ
จงลืมตา สีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
เข้าไปฮะมังกร ขยม วายุทมินโอ้ยแรงจัดเลยเนี่ย ฝั่งตรงข้ามครับ ตากูสวนบ้างล่ะ โอ้ของเขาเหมือนจะแรงกว่านะแต่เขาติดหินอยู่2ตัวฮะ และเร่ง turn มาจังหวะนี้ทีมผมล่วงไป 2ในเกิดใหม่ครับ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
แทโอเขายังเลือดเต็มอยู่แถวหลัง เอตัน skill ไว้ดอกนี้ทางด้านของคางุระต้องฉายแสงหน่อยแล้ว
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้
โอ้โหฮะ
เป็นไง
โคนี่ก็เป็นหนึ่งตัวที่เก่งนะ
ของเด็ดเลยใช่ไหม
แต่ก็ เท่านั้นแหละ ไพรครับ
ฉันไม่พ้นหรอก
สักทีดิ
ไงจ๊ะเหยื่อจ๋า
โหลูดี้แตกแล้วฮะแต่คางุระยังถึกเลยนะ
สับ คมดาบสะท้อน
ออก skill แล้วครับ
ของข้าและเจ้า
แตกครับแทโอเกิดใหม่ฮะ ทำอะไรผมได้ อุ้ย แรงมาเนี่ยถือว่าแรงอยู่นะแทโอผมเร่ง turn จบครับ ตายซะมึงอ่ะ เฮ้ยโดนเร่ง turn สวน เออ โล่คางุระยังเหลือฮะ
พยายามขึ้นอีกหน่อยก็แล้วกัน
เกือบแตก ชนะมาได้ฮะโอ้โหอย่างเฟี้ยวไปกันต่ออีกรอบนึงนะ ไพ่แม่งอย่างเก่ง แต่คางุระก็เล่นกับทีม speed ได้ดีเอ้าเฮียติดหลับเลย
ท่านเทพธิดาโปรดมอบพลังแก่โลก
กลางโล่เลยฮะล้างสถานะก่อน และให้ โอ้ยเจ็บจัดจัด
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
แต่โอยังไม่ตายนะแต่ไพ่ล่วงไปแล้วหนึ่งชีวิต
ได้เวลาปิดฉาก
โอ้และเละไป skill ใส่ลีน่า โดนเร่งเธอมาดอกนี้แทโอตายเกิดแล้วลูดี้ไปหวันแล้วครับ
จะลงทันความชั่วร้าย
แย่แล้วรอบนี้
เมฆฝนก่อตัวแล้ว
เอาละไฟผม เกลไปหนึ่งดอกทำให้ไอรินเกิดใหม่แล้วหนึ่งครั้งและลีน่าฮิวกลับมา โหแต่เลือดเขาแบบ
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
เต็มทุกตัว ติดแข่งไหมติด 2ตัวครับติดแทโอกับลีน่า
ขอจงมอบพลังให้แก่พวกเราแค่นิ้วเดียว ก็เกินพอแล้ว
โอ้ยแรงจัด แทโอผมต้องทำอะไรกว่านี้แล้ว skill เดียว skill เดียวหายไป3และเปิดโล่มาจังหวะนี้ ต้องรีบเร่ง turn แล้วฮะ แย่แล้วแย่แล้วแทโอผมตายอย่านะโอ้ยแรงจัด ชิบหายแล้วโอ้โหยังไหวครับผมโล่คางุระแม่งโคตรโหด มันกัน damage ได้เท่าไหร่อ่ะ8ฮิตป่ะโคตรโหดเลยแต้มผมขึ้นรัวๆเลยเนี่ย คางุระเปิดมาครับให้คางุระเปิดก่อนนะติดหินไป2ยังไงก็ต้องให้คางุระเปิดก่อนนะถึงจะดีที่สุดนะครับ และแทโอ แรงจัด
เงียบสงบ
ลีน่าล่วงไปแล้ว พอเร่ง turn มาครับ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เปิดได้เร่ง turn ไม่ดีนะผมว่าเปิดได้ทะลุ buff ดีกว่านะครับ
กลายเป็นเถ้าธุลี
ติดไหมฮะติด burn baby burn ไอ้ติดเผานี่ถือว่าดีมากในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าเวลาติดเผาเนี่ย
ดอกไม้
มันจะไป ตัดพวกที่แบบว่ากันเป็นฮิตได้ด้วยนะครับแบบกัน8ฮิตอย่างเงี้ยแล้วเผาของเรามันก็จะสแปมสแปมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
น่าตลกสิ้นดี
และเผาแรงด้วยเนี่ย
เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ตันเข้าไปดอกนี้โอ้โห
ฝัน แสนน่าเบื่อ
บอกเลยว่ารอบนี้ easy
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
ทีมผมนี่คือเป็นทีมที่แบบว่า เน้นขจัด buff นะครับไม่ว่าจะเป็นไพ
จะลงทันความชั่วร้าย
นะครับลูดี้
จงขจัด
แล้วก็เพตัน แทโอก็เร่ง turn ได้นะฮะก็คือแบบว่าเอามาแก้แทโอเลยอะ ทีมนี้ก็ easy ฮะโดนกูไปแน่นอน
พายุทมิฬเอ๋ย
ยังโชคดีนะทีมผมยังไม่เร่ง turn เอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วตายไหมเนี่ย โอเคครับแทโอผมยังยืนได้นานกว่า
คราวนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
สวยงามครับ ผ่านไปได้แบบเสียวๆเลย อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะ arena ผมก็ขึ้นเรื่อยๆแล้ว ก็ เดี๋ยวน่าจะเก็บต่ออีกนะ แล้วก็ไปทำ quest เปิด O7K อีกสักตัวหนึ่งให้เพื่อนชมกันภายหลังนะ ส่วนวันนี้นะครับ ก็คางุระบอกเลยว่า very good ครับ